คุณจำเรื่องกระสือที่ลพบุรีได้ไหม
เออ
เราเล่ากันไปเนี่ยเดือนก่อนเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยนะคะและยังไม่จบไม่สิ้นนะเพราะว่าชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าเขาไปเจอกับแสงประหลาดที่เขาคิดว่าเนี่ยแสงกระสือจริงๆนะจ๊ะ
พี่วิวไปดูดิ หิ่งห้อย
หิ่งห้อยทำไมเป็นสีแดงล่ะ
อ่ะคุณเห็นไหมเขาเถียงกัน
เออ
หิ่งห้อยสิมันแวบแวบแวบแบบนี้แล้วเขาบอกทำไมหิ่งห้อยถึงเป็นสีแดงอ่ะ
เออสีแดงเหมือนในหนังเลย
เออสีแดงแบบเนี้ยที่ในหนังอ่ะมันคือสีของกระสือ
กระสือ
ใช่ไหมล่ะ หิ่งห้อยมันก็ต้องเป็นสีแบบว่าทองทองเหลืองเหลืองเขียวเขียวบ้างอะไรอย่าง
เหลืองเหลืองทองทอง
เออเออว่าไป
เงี้ย แต่เนี่ยมันแดงแป๊ดเลยเห็นปะ
อืมเห็น
เราเห็นเลยนะว่าสีมันแดงแวบออกมานะคะคลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้งาน TikTok ที่ชื่อว่า beauty ดอท แปดแปด เนาะสาวๆกลุ่มนี้เขาเป็นชาวจังหวัดลพบุรีนะคะแล้วเขาก็กำลังพูดคุยเล่นกันอยู่กลางซอยแล้วก็มองไปเห็นแสงไฟประหลาดสีแดงเนี่ยอยู่ตรงกำแพงบ้านระหว่างเนี่ยต้นไม้กับกำแพงแบบเนี้ยซึ่งงานนี้นะหลายๆคนเขาเห็นกันหลายตาเขาก็เลยรวมตัวกันไปพิสูจน์ว่าแสงสีแดงที่ว่าคือแสงของอะไร
อืม
ไปดูเหตุการณ์ที่พวกเขาค้นพบความจริงกันค่ะ
ครับ
ทำไมไม่เปิดไฟฉายล่ะ
หิ่งห้อย
หิ่งห้อยไม่ใช่สีแดง
อ่าอ่ามันคือ
ลูกโป่ง
ลูกโป่งกระสือ
ลูกโป่งติดไฟลูกโป่งกระสืออะไรล่ะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
<laughs>
เออ
เอาลูกโป่งเหรอ
ก็เลยร่วมกันพิสูจน์เขาบอกว่ามันเป็นลูกโป่งติดไฟที่มันมันเหมือนแบบมันตกตรงเนี้ยคุณนึกออกไหมเวลาเป่าแล้วลมมันออกมันก็ฟี
ค่ะ อ๋อ เออ
แล้วก็มันก็มาเกี่ยวอยู่ตรงกิ่งไม้อะ
มันเป็นลูกโป่งแปลกๆนะน้องใบตองมัน
โอ๊ย
เออมันเป็นลูกโป่งน่าจะเป็นลูกโป่งที่ในงานแหละเดี๋ยวนี้มันก็ต้องมีไฟมีอะไรแวบๆด้วยไงนึกออกไหมเราอาจจะเกิดไม่ทันยุคที่ลูกโป่งมีไฟนะคุณชนะนะ
อ๋อ ครับ อืม <laughs> จริงจริง
เออ
เอออะของใครมาตามเก็บไปด้วยนะ
จริง
เออ
เด็กที่ไหนเล่นอยู่ก็ไม่รู้แต่คุณนึกออกว่าเวลาเราเป่าอ่ะแล้วเราปล่อยมืออ่ะลูกโป่งมันฟูเงี้ย
อ่ะ
อ่ะเข้าใจ
มันไม่มีทิศทางอ่ะ
เออมันก็อาจจะมีโอกาสที่มันจะแบบปั๊กแล้วก็มาติดเกี่ยวกิ่งไม้อยู่ตรงนี้ก็ได้แล้วก็
โอ้
ลูกโป่งไม่มีชีวิตแล้วแหละที่มีชีวิตคือเหลือแต่ไฟที่มันกระพริบวิบวิบอยู่อย่างเงี้ย
คือแวบแวบ
โอ้ขออภัยจริงๆเราก็เกิดไม่ทันอ่ะ
อ่า
ไม่ไม่ทันยุคลูกลูกโป่งมี
ใช่เดี๋ยวเราลองหาดูเนี่ยเนี่ยคุณเห็นปะ
ลูกโป่งมีไฟ
ไฟอ่ะ
เออเดี๋ยวนี้เขาไปไกลแล้วเหมือนกันเนาะไปไกลกว่าเราเนาะ
เออ
อ่ะชาวบ้านกลุ่มนี้เขาก็ผวาแต่เขาก็เลย
เอ๊ะ
เออ
คิดว่ามันต้องพิสูจน์
เอ
ถ้ารู้แล้วต้องพิสูจน์หาความจริงสุดท้ายเห็นไหมคะ
อ
ค่ะ
อืม
ไม่มีแสงกระสือเวอร์ชั่นแบบ อี พี สอง
ไม่มี
อ่
ใดๆ
ไม่มีไม่มี
า
จบแล้วแค่นี้นะคะขอบคุณเจ้าของคลิปผู้ใช้งาน TikTok beauty ดอท
เออ <laughs>
แปดแปด นะจ๊ะ
จ้า
เคลียร์เคลียร์
เนาะเคลียร์คัด
คลายสงสัยเคลียร์คัดกันไป
จบกันไป